ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เรื่องราวของ nicehash นะครับเขาออกมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของ Thermal Pad นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับ nicehash นะครับเขาได้ออกเป็นตัวบล็อกออกมานะครับอันหนึ่งนะผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะเลยเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะ ก็เป็นเรื่องราวของตัว 3080 กับ 3090 นะครับ คือการ์ด2รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นตัวท็อปแล้วกันเนาะของตัว NVIDIA นะครับแรงขุดที่ได้เนี่ยมันก็เป็นประมาณ101นะครับของ 3080 แล้วก็ 3090 เนี่ยมันจะอยู่ที่120 บวกนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะเรื่องของว่าตัวนี้เนี่ย memory มันจะมีปัญหาเรื่องของการระบายความร้อนนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ รุ่นตัวท็อปแล้วกันเนาะเขาจะใส่ไอตัว thermal pad หรืออะไรเงี้ยมาค่อนข้างดีเนาะระบายความร้อนได้ดีเนี่ยแรงขุดมันก็จะเต็มนะครับทีนี้บางรุ่นนะครับมันอาจจะทำมันไม่ดีเนาะมันก็แรงขุดตกๆนะครับบางคนเนี่ยอย่างผมเองนะก็มันจะตกอยู่ถ้าเกิดว่าเป็น 3080 เนี่ยจากที่มันควรจะวิ่ง100เนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ70-80 อะไรเงี้ยเนาะบางใบก็เหลือ 50 อย่างเงี้ยเนาะส่วน 3090 เนี่ยมันก็จะ drop ลงมาเหลือสัก 110 100 105 อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยน thermal pad มันนะครับเพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีประมาณนี้แหละนะครับทีนี้เนี่ย เขาก็ออกมาเป็นบล็อกนะครับมาให้ความรู้แล้วกันเนาะว่า ขนาดของ thermal pad เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็ทำการรวบรวมแต่ละรุ่นมาเนาะว่าถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นไหนเนี่ยมันจะต้องใช้ความหนาเท่าไหร่นะครับเวลาเพื่อนๆจะไปซื้อก็จะได้ไปซื้อมาถูกต้องนะประมาณนี้แหละ โอเคอ่ะมาดูกันนะเขาก็บอกว่านะครับเขาของเขาที่เขาแนะนำให้ใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นตัว thermal pad ที่เป็นเกรดดีหน่อยนะครับ ตัวนำความร้อนเนี่ยอยู่ที่เหนือกว่า 8 วัตต์ต่อ MK นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่ามันเป็นหน่วยแล้วกันเนาะให้มากกว่า 8 นะครับแล้วก็ในหน้าเว็บนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่แนะนำนะครับให้ ใช้เป็นถ้าเกิดว่าอันไหนระบุว่าเป็น2มิลลิเมตรเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใช้เป็น1มิลลิเมตร2อันมาแปะกันนะครับเขาให้ใช้เป็น2มิลลิเมตรอันเดียวนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์แล้วกันเนาะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นไงเนาะเพราะว่าหลักๆเองเนี่ยผมเองก็ไม่ได้เปลี่ยนเองนะ <laughs> ก็ไม่รู้นะว่าตกลง ข้อเท็จจริงเป็นไงนะครับ แล้วก็เรื่องของการแกะออกมาเนี่ยประกันค่อนข้างมีความ sensitive เกี่ยวกับประกันนะผมเองก็ยังไม่ได้แกะนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาดูกันนะของผมเองเนี่ยก็ อันนี้นะเป็น 3090 จริงๆมี 90 อีกใบกับ 80 อีกใบเนาะแต่วันนี้มันงอแงนะมันไม่ติดนะครับเมื่อกี้มันติดแป๊บหนึ่งแล้วแล้วก็มันก็ดับไปเนาะน่าจะเป็นเกี่ยวกับ thermal pad นี่แหละนะครับของผมเนี่ยเป็น MSI Ventus นะครับของตัวนี้นี่ค่อนข้างงอแงเลยนะอ่ะเนี่ยนะครับก็ แรงขุดมันก็จะ drop ๆประมาณนี้เนาะซึ่งก็อาจจะต้องทำการแกะมาเปลี่ยนนะครับ ก็เราก็มาดู ขนาดเนาะก็ดูเลือกรุ่นเลยนะครับเนี่ยนะถ้าเป็นซีรีส์3080เนี่ยเพื่อนๆก็มาหาข้อมูลในของ nicehash เองก็ได้นะครับ อันนี้เขารวบรวมมาแล้ว มีรุ่นย่อยรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับคือถ้าพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยก็ตัวกิกะไบต์เนาะที่มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มาราคาไม่แพงเนาะก็ซื้อมาเปลี่ยน thermal pad ก็โอเคเลยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวกิกะไบต์เนาะ เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับในไทยเนี่ยเหมือนแกะแล้ววอยไม่มันไม่มีวอยแปะ ก็สามารถแกะได้นะครับ ประมาณนี้นะส่วน 3090 เนาะเนี่ยนะเขาจะมีรวบรวมอยู่ไม่กี่รุ่นเนาะ ก็ MSI Ventus ของผมเนาะก็ต้องใช้นี่นะ3มิลเอ้ย2มิลคูณ2มิลนะครับ ทั้ง front ทั้ง back นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ก็มาดูในตัว Shopee นะ Shopee เนาะ เราพิมพ์ไปว่า thermal pad นะครับก็จะเจอมากมายนะหลายยี่ห้อหลาย มีคนขายเยอะแล้วกันเนาะทีนี้นะครับ มีเจ้าใหญ่ๆนะครับอยู่นครศรีกับกรุงเทพนะครับ ก็ เนี่ยนะมันจะมีบอกอยู่12วัตต์ต่อ MK นะครับอันนี้นะรู้สึกจะดูแบบไฮโซนะ <laughs> แต่ไฮโซปุ๊บราคามันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับนี่นะ ก็ชิ้นเล็กๆเนาะก็อยู่ที่270นะครับอันนี้แค่10คูณ10เซนนะครับก็200 300บาทเนาะ ราคารุนแรงอยู่เนาะ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นธรรมดาเนาะอันธรรมดา ก็อันนี้ กี่ MK เนาะเดี๋ยวนะเลื่อนดูอ่ะ เขาไม่ได้บอกนะว่ากี่วัตต์ต่อ MK อ่ะอันนี้บอกนะว่า4นะครับ ก็เป็นสีฟ้าๆเนาะใช้ได้เหมือนกันแหละนะผมว่านะคือมันก็คงจะใช้ได้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นตัว วัตต์ต่อ MK เยอะๆนะมันก็อาจจะ ดีกว่าหน่อยนะประมาณนั้นแหละซึ่งราคาเนาะก็แปรผันโดยตรงนะกับตัว วัตต์ต่อ MK เนาะถ้าเกิดเป็น12เนี่ยมันก็คือเอา3ไปคูณนะครับราคาใกล้เคียงนั้นเลยนะ <laughs> ก็รุนแรงอยู่นะครับเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้เนาะแหล่งเหลิงเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยนะลองดูของผมเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเมมมันร้อนนะ จากเมื่อกี้นะ วิ่ง น่าจะเกือบ120นะตอนนี้เหลือ109ละนะครับอันนี้มีพัดลมเป่ามีอะไรพร้อมเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยัง อ่อนแอนะครับ แถมผมลดเมมลงเพื่อให้เมมมันไม่ร้อนมากเนาะมันก็ drop อยู่นะครับ โอเค ก็อาจจะต้องไป service นะครับทำ thermal pad ใหม่นะครับไอรุ่นพวกนี้เนาะ อ่ะถ้ามีโอกาสนะ ผมก็จะมาเปลี่ยนให้ดูแล้วกันเนาะ แต่คิดว่ายาก <laughs> ก็ท้ายคลิปนะครับ ผมขออนุญาต สรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับ ตัว 3080 กับ 3090 นะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างงองแงจุกจิกนะครับ แต่ว่าถ้าก็คือมันเป็นปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับ จากตัว Memory นี่แหละนะครับ ที่เป็นปัญหาหลักทำให้ hash rate ของตัว Ethereum เนี่ยมัน drop ลงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ตัว วิธีการเปลี่ยน thermal pad เนี่ยช่วยแก้ปัญหาอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยใน Shopee อะไรเงี้ยนะ ผมว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแหล่งดีๆนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆรับทราบกันนะว่าเออตรงไหนขายแบบถูกและดีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีขนาดของความหนาของ thermal pad ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ต้องไปซื้อมาให้ถูกขนาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ผิดขนาดเนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันทำได้ไม่ดีนะครับ มันจะไม่แนบสนิทหรือมันแนบมันแน่นเกินอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีประมาณนี้เนาะโอเค ก็ท้ายคลิปนะครับ ผมขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม ipitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็กพาสบูนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม